โอเคครับต่อไปก็ นางเงือกแสงใช่ไหม นางเงือกธาตุแสงรอสักครู่นะครับ นางเงือกแสง นางเงือกแสง skill ที่1นะครับโจมตีศัตรูเป้าหมายและฟื้นฟู HP ให้กับสมาชิกทีมที่เลือดน้อยที่สุดยกเว้นตัวเอง การฟื้นฟูจะคำนวณจาก max เลือด max เลือดของตัวเองนะฮะ ก็ตีทำ damage ประมาณ 105% ของ Attack heal เลือดเท่ากับ 21% ของ Attack แล้วก็ heal เลือดเท่ากับ 1.5% ของ max เลือดสูงสุด ถ้าอัพเต็มก็ จะอยู่ที่ประมาณ 35 กับ 2.5 ตีปกติ heal แรงตามโจมตีซะมากกว่า max เลือดนะเนี่ย max เลือดเยอะมันก็ดีจริงแหละ แต่ว่า ส่วนใหญ่มันจะมาจาก Attack ทั้งนั้นเลยอะนะ รู้จากทรงแล้วเราต้องดัน Attack นะครับเนี่ย ต่อไปก็ skill ที่2นะฮะไล่เกาะให้กับพรรคพวกสมาชิกนะครับ ไล่เกาะให้พรรคพวกเป้าหมายนะ ก็คือเปิดเกาะให้กับพรรคพวกได้1ตัว ไม่ได้ให้แบบพรรคพวกทั้งทีมนะ ให้แค่ตัวเดียวนะครับ อ่านชัดๆนะไล่เกาะให้พรรคพวกเป้าหมาย เป้าหมายคือเป้าหมาย เป้าหมายมีเป้าเดียว ไม่ใช่โดยรอบนะ ถ้าเกิดโดยรอบคือทั้งหมดนะฮะ เป้าหมายนี่คือตัวเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้ไล่เกาะให้ตัวหนึ่งนะครับ ประมาณที่5เปอร์ถึง 33 เปอร์ตาม max เลือด ก็เฉยๆนะฮะ คือเรื่องของเกาะเนี่ยเอาไปใช้จินน้ำจะดีกว่า skill นี้บทเพลงอันไพเราะที่ช่วยเสริมเรี่ยวแรง จะฟื้นฟู HP ให้พรรคพวกรอบๆ พร้อมเพิ่มการฟื้นฟูที่ได้รับ และลด damage ที่ได้รับ การฟื้นฟูของ skill นี้จะคำนวณจาก HP สูงสุด ฟื้นฟู HP เท่ากับ 150% ของ Attack และฟื้นฟู HP เท่ากับ 11.5% ของ HP สูงสุดของตน เพิ่มการฟื้นฟูที่ได้รับระดับหนึ่ง10 วินาที ลด damage ที่ได้รับระดับหนึ่ง10 วินาที ในแล้วทำไมมันบอกว่าคำนวณจาก HP สูงสุดล่ะ แต่ว่าพอมาคำนวณจริงๆแล้วทำไมมันเป็น Attack <laughs> สิ่งที่งงก็คือคำอธิบายมันเขียนว่าฟื้นฟูคำนวณจาก HP สูงสุดถือว่าเออ มันก็ใช่แหละ 11.5 ลองคิดดูถ้าเกิดเรามีเลือดสัก เลือดสักเท่าไหร่ดี เลือดสัก100,000ก็จะได้อยู่ที่ประมาณสักหมื่นต้นๆ ก็พิจารณาเอาแล้วกันว่าเราควรจะดันยังไง ก็ต้องดันออฟเป็นโจมตี แล้วก็ HP หลักๆเลยก็จะเป็นโจมตีกับ HP อะไรครับ โจมตี HP 2 ออฟ แล้วก็เราจะเน้น Attack Speed ด้วย เพราะว่ายิ่งตีเร็วมันก็ยิ่งฮิวเร็วถูกไหมพอมันตีปุ๊บก็ฮิวตีก็ฮิวตีแล้วฮิวตีแล้วฮิวตลอดเวลาอะไรเงี้ย เพราะงั้นเราจะเน้น rune Swift นะครับ rune ตีเร็ว ประมาณนี้เนาะ ถ้างั้นเราก็ต้องเน้นออฟไปที่ Attack กับ HP 2 ออฟ นะครับ แล้วก็เอา rune Swift Attack Speed มา อาจจะมีติด crit rate crit damage บ้างถ้าต้องการ damage แต่หลักๆเราจะเน้นออฟที่ Attack เป็นหลัก Attack กับ Attack Speed นะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของการทำ rune ตัวละครนี้ monster ตัวนี้เป็นตัวแบบตัวสาย support อะเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดถึง rune เลยแล้วก็จะแนะนำเป็น rune ฉับไว เพราะ skill ที่ 1 มีความสามารถในการแบบว่าตีแล้วฮิวเรื่อยๆ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ rune ฉับไวเพื่อ attack speed ส่วนช่อง 2 เนี่ยเราจะใส่เป็น attack speed ครับ ช่อง 2 ออฟหลักเป็น attack speed เน้นตีเร็ว เน้นเร็วเป็นหลัก เน้นตีเร็วตีเร็วๆรัวๆๆๆอะไรอะไรประมาณนั้น ซึ่ง ID ลูกค้าผมไม่มี attack speed นะ ขอโทษด้วย ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับ ID ลูกค้าผมเขาไม่มีอันนี้เนี่ย attack speed attack speed ออฟรองเป็นHP เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ attack เปอร์เซ็นต์นะฮะ หลักๆเลย 3 ออฟหลักนะครับ อาจจะมีติดคีบ้างมาบ้างเล็กน้อย ถ้าเกิดมีก็จะดีมาก ไม่มีก็ไม่เป็นไร นะฮะ หลักๆก็จะเป็น attack speed attack แล้วก็ HP แล้วก็อาจจะมีcrit rate crit damage ติดมาก็ได้ ช่อง 4 จะใส่เป็น off attack เปอร์เซ็นต์หรือ HP เปอร์เซ็นต์ก็ตามจะชอบเลยนะฮะ จะใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์เพื่อเอา max เลือด หรือจะเอา attack เปอร์เซ็นต์เพื่อ เอา attack ให้มันมากขึ้น ช่อง 4 attack เปอร์เซ็นต์หรือ HP เปอร์เซ็นต์ ออฟรองก็จะเป็นattack เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็ attack speed ประมาณเนี้ยครับ มันจะวนอยู่ประมาณ 3 ออฟเนี่ยคร่าวๆ ช่อง 6 ก็จะเป็นattack เปอร์เซ็นต์หรือ HP เปอร์เซ็นต์ก็ได้ ก็แล้วแต่เลย ซึ่งส่วนตัวแล้วผมเชียร์ไปทาง attack เปอร์เซ็นต์ซะมากกว่านะ ส่วนตัวผมเชียร์ทางนี้มากกว่า ก็เป็น attack เปอร์เซ็นต์หรือ HP เปอร์เซ็นต์ออฟหลัก ออฟรองก็เหมือนเดิมครับ attack speed attack เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับ อาจจะมีcrit rate crit damage ติดมาบ้างเล็กน้อยถ้าเกิดต้องการ damage ส่วนออฟรองหลักๆเลยก็อย่างที่บอกไปครับ ช่อง 135 attack เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็attack speed ประมาณนี้จะวนอยู่ประมาณ 3 ออฟ อาจจะมีcrit rate crit damage ติดมาบ้างเล็กน้อยเหมือนเดิมครับ ส่วนตัวนางเงือกแสงเนี่ยมันเอาไว้ลงอะไรได้บ้าง นางเงือกแสงเนี่ยมันเป็นตัวละคร support ที่ heal เรื่อยๆ heal เรื่อยๆ คือตีแล้ว heal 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 ตลอดเวลา เอามาแทนตัว heal ในตี้เราได้เลยครับ เป็นตัวละคร heal เปิดโล่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เอามาแทนตัว heal เราได้เลย นะครับ สำหรับใครที่ได้เงือกแสงมาก็เอามาปั้นใช้งานได้ครับ ก็ฮิวเลือดเรื่อยๆครับ เด้งเลือดเรื่อยๆ ยิ่งตีเร็วยิ่งเลือดเด้งเร็วครับ ประมาณนี้ครับสำหรับนางเงือกแสง สำหรับใครที่ชื่นชอบถูกใจไกด์ผมก็สามารถกดลิงก์เข้าดิสมานั่งเล่นนั่งคุยด้วยกันได้ หรือใครกำลังหาร้านรับจ้างฝากร้านผมด้วยนะ ผมรับจ้างดูแลดีปั้นตัวนู่นนั่นนี่ทำ quest ทำทักษะทำนู่นนี่อะไรเงี้ย ใครที่กำลังหาร้านรับจ้างอยู่ฝากร้านผมด้วยนะ ผมรับจ้างอยู่นะครับ ว่างๆมาอุดหนุนกันได้นะ ขอบคุณครับ